Europa e-DRIVE Mid Year Sale รถ BMW Plug-in Hybrid ทุกรุ่นทุกคัน มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษ 100,000 บาท โปรโมชั่นสำหรับผู้ที่จองและออกรถภายใน 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่ Europa Motor ของเรานะคะ มีรถ PHEV ให้คุณได้เลือกมากกว่า 20 คันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ 3 ซีรีส์ 5 ซีรีส์ 7 หรือ X Series อย่าง X3 และ X5 ค่ะ อยากรู้ว่ามีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยค่ะ นี่ใครมีงบไม่ถึง 1 ล้านบาท ต้องไม่พลาดเลยค่ะ นี่คือรถ BMW รุ่น 330e Luxury ค่ะ เป็นรถปี 2016 นะคะ ไมล์ประมาณ 90,000 กิโลนะคะ มาพร้อมกับความหรูหรา Luxury สมชื่อเขาเลย ภายนอกสีขาวด้านในเบาะโทนสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีการดูแลรักษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ มาพร้อมกับโปรแกรม SI Package ค่ะ ที่จะดูแลถึง 7 รายการเลยนะคะ คุ้มครอง 3 ปีหรือที่ระยะทาง 40,000 กิโลเมตรค่ะ สำหรับซีรีส์ 3 Luxury นะคะ ก็เป็นรถที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo นะคะ เมื่อรวมการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็เครื่องยนต์เข้าด้วยกันนะคะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 252 แรงม้าเลยค่ะ โอ้โห เห็นน้องเล็กอย่างนี้เขาก็เครื่องแรงนะคะ สำหรับจุดเด่นของรถซีรีส์ 3 Luxury คันนี้นะคะ คือภายในของเขาค่ะ หรูหรานั่งสบายนะคะ เบาะโทนสีน้ำตาลค่ะ ชุดการตกแต่งเป็นลายไม้ พิเศษมากๆ ด้านหลังของเขาค่ะ ประตูซ้ายขวามาพร้อมกับม่านบังแดด และด้านหลังมีม่านบังแดดไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ สำหรับ 330e Luxury คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะสำหรับท่านที่สนใจจองและออกรถภายในกรกฎาคมนี้นะคะ รับทันทีส่วนลด 100,000 บาท เหลือเพียง 899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ โอ้โหราคาดีสุดๆเลยค่ะ ขยับมาที่ด้านนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับท่านที่มีงบประมาณ 1 ล้านกลางๆค่ะ นี่เลยคุณจะได้เป็นเจ้าของกับรถ BMW Series 5 ค่ะ ซึ่งคันนี้เป็น Series 5 โฉม G30 นะคะ ภายนอกสวยสปอร์ตเลย ซึ่งรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 ค่ะ มาพร้อมกับเลขไมล์ประมาณ 70,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะคะจะมีโปรแกรม SI Package นะคะ บริการดูแลบำรุงรักษาให้ถึง 7 รายการเลยค่ะ คุ้มครอง 3 ปีหรือที่ระยะทาง 40,000 กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีบรอนซ์ค่ะ ด้านในเบาะสีดำนะคะ เป็นรุ่น 530e Luxury ค่ะ หรูหราสมชื่อเขาเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า Adaptive LED ด้วยนะ ดูสิส่องสว่าง ทั้งกลางวันกลางคืนชัดเจนเลยนะคะสำหรับ 530e Plug-in Hybrid คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยสามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 252 แรงม้าเลยค่ะ และภายในของเขาค่ะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ซีรีส์ 5 ขับดีขับนุ่ม ใครที่อยากเป็นเจ้าของพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ มาพร้อมกับราคา 1,670,000 บาทสำหรับท่านที่สนใจจองและออกรถภายในกรกฎาคมนี้ รับส่วนลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียง 1,570,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูคันนี้กันต่อเลยค่ะ ใครที่ชอบรถสีขาวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่คือรถ BMW Series 5 ค่ะ รุ่น 530e Highline ค่ะ เป็นรถปี 2018 นะคะ รหัส G30 ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับเลขไมล์ประมาณ 93,000 กิโลเมตรค่ะ แต่คันนี้ค่ะมาพร้อมกับ BSI 6 ปี หรือที่ระยะทาง 120,000 กิโลเมตรเลยนะคะ คุ้มครองไปเลยยาวๆ warranty เนี่ยสิ้นสุดอีกทีก็เดือน 6 ปี 2025 เลยค่ะ ภายนอกสีขาวนะคะ ด้านในเบาะสีน้ำตาลค่ะ ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟหน้า Adaptive LED นะคะ ชุดการตกแต่งก็จะเป็นแบบ Luxury นะคะสำหรับคันนี้ราคา 1,650,000 บาท ท่านที่จองและออกรถภายในกรกฎาคมนี้ รับส่วนลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียง 1,550,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาดีจริงๆเลยนะคะ เพิ่มเงินขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ คุณจะได้เป็นเจ้าของรถ BMW 530e M Sport เลยค่ะ นี่คือรถที่สวยหรูมากๆเลยนะคะ แล้วชุดแต่ง M รอบคันน่ะคันนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 ค่ะ วิ่งมาประมาณ 77,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับโปรแกรม SI Package ค่ะ บริการดูแลบำรุงรักษา 7 รายการนะคะ คุ้มครอง 3 ปีหรือที่ระยะทาง 40,000 กิโลเมตรค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ความพิเศษของเขาด้านบนมีหลังคากระจกซันรูฟมาให้อีกด้วยนะคะ การตกแต่งบริเวณด้านข้าง ด้านหลังนะคะ ชุดแต่ง M หมดเลย เท่มากๆเลยล่ะค่ะ ชุดการตกแต่งด้านในเป็นแบบสปอร์ตนะคะ มีลวดลายเท่มากๆเลย นอกจากนี้ชุดเครื่องเสียงก็เป็นชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะคะ โอ้โห น่าโดนจริงๆค่ะคันนี้สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ 890,000 บาท ท่านที่จองและออกรถภายในกรกฎาคมนี้รับส่วนลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ งบประมาณ 2 ล้าน คุณจะได้เป็นเจ้าของนี่เลยค่ะ ขยับขึ้นมาปีใหม่หน่อยนะคะสำหรับคันนี้คือรถ BMW รุ่น 330 EM Sport ค่ะ เป็นรถรหัสตัวถัง G20 นะคะ เป็นโฉม PLCI ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถที่มีเลขไมล์น้อยนะคะ วิ่งมาเพียงประมาณ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับ BSI คุ้มครอง 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรค่ะ warranty สิ้นสุดอีกทีเดือน 6 ปี 2025 นะคะ คันนี้เนี่ย สวยสปอร์ตมากเลย ดูสิคะสีของเขาโดดเด่นสะดุดตาเลยนะคะ นี่มาพร้อมกับสีพิเศษ Portimao Blue ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่เป็นจุดเด่นของรถ BMW Series 3 เลยนะคะ สีเฉพาะของเขาเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของ Series 3 คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ สามารถทำพละกำลังอยู่ที่ 252 แรงม้าเลย แต่พิเศษไปมากกว่านั้นค่ะ ซีรีส์ 3 คันนี้ เขาแรงไม่แพ้ใครเลยนะ มาพร้อมกับ Extra Boost ค่ะ ที่สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 292 แรงม้าเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนเนี่ย สามารถวิ่งได้ไกลถึง 60 กิโลเมตรเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยอ่ะ ขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าแบบนี้ คิดดูสิคะว่าเราจะสามารถเซฟค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับออปชันที่ครบครันมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Surround View 360 องศานะคะ ชุดแต่ง M Sport นะคะ ภายในนะคะเบาะสีดำสไตล์สปอร์ตนะคะ iDrive ของเขาเป็น ID7 นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ ชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ก็มีมาให้นะคะ และนอกจากนี้ก็มีหลังคากระจกซันรูฟด้วย เป็นอีกคันหนึ่งที่ออปชันอ่ะครบแบบจัดเต็มเลยใครที่มีงบประมาณ 2 ล้านต้องจัดเลยนะคะ ราคา 2,050,000 บาท พิเศษค่ะ ลูกค้าที่จองและออกรถภายในเดือนกรกฎาคมนี้ รับส่วนลดทันที 100,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ก็จะเหลือราคาเพียง 1,950,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาทางด้านนี้รุ่นเดียวกันเลย อยู่ที่ว่าชอบสีอะไรแล้วนะคะสำหรับ 330 EM Sport G20 นะคะ คันนี้รถปี 2020 ค่ะ เป็นรถที่วิ่งมาน้อยมากค่ะ ไมล์เพียง 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง BSI ของเขาค่ะ คุ้มครอง 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรค่ะ warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดที่เดือน 11 ปี 2025 เลยค่ะ ภายนอกสีขาวแต่แฝงความเท่ด้วยนะดูสิ มาพร้อมการแต่งแบบกระจังหน้าหล่อดุๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะแม็กของเขาค่ะ ก็มาพร้อมกับแม็ก M Sport นะคะ มีคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินเพิ่มความหล่อเข้าไปอีก ด้านข้างชุดตกแต่ง M Sport นะคะ ขอบประตูขอบหน้าต่างสีดำตัดกันกับสีขาวของตัวรถเพิ่มความเท่อีกค่ะ ในส่วนของออปชันเนี่ยครบจัดเต็มจริงๆสำหรับซีรีส์ 3 คันนี้นะคะ ราคา 250,000 บาทค่ะ สำหรับท่านที่จองและออกรถภายในกรกฎาคมนี้รับส่วนลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียง 1,950,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่อยากขับ BMW Series 3 ออปชั่นครบๆประหยัดคุ้มค่า ต้องจัดเลยนะคะ ถัดมาที่ตระกูล X Series กันบ้างนะคะ ซึ่งทาง Europa Motor ของเราก็มีให้เลือกทั้ง X3 และ X5 เลยค่ะ วันนี้นี่ขอนำ X5 มาให้ได้ชมกันนะคะ นี่คือรถ BMW รุ่น X5 45 EM Sport ค่ะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ โฉมใหม่เลยนะคะ หล่อมากๆเลย วิ่งมาประมาณ 84,000 กิโลเมตรค่ะ มาพร้อมกับ BSI 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตรค่ะ Warranty คุ้มครองไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดอีกทีเดือน 6 ปี 2026 เลยค่ะ ซึ่ง X5 คันนี้นะคะ ก็เป็นรถเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3,000 ซีซี 3.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 394 แรงม้าเลยล่ะค่ะ โอ้โห แรงมากๆเลยนะคะ และคันนี้ก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน X-Drive นะคะ ทั้ง 4 ล้อเลย ในส่วนการขับขี่ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 80 กิโลเมตรเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ และคันนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport ด้วย มาดูความหล่อกันดีกว่า X5 คันนี้ภายนอกสีดำค่ะ ด้านข้างของเขามาพร้อมกับล้อแม็กอลลอย M ขนาด 21 นิ้วเลยล่ะค่ะ และแต่งหล่อด้วยคาลิเปอร์เบรก M สีเหลืองนะคะ ดูแล้วเนี่ยเพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะคะ เป็นแบบเสือดุนะคะคันนี้ และนอกจากนี้นะคะ ออปชั่นต่างๆของ X5 แน่นอนมีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ หลังคากระจก Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่นะคะ ภายในห้องโดยสารกว้างขวางเลย ด้านหลังสามารถบรรจุสัมภาระได้นะคะ ใส่เต็นท์ใส่ถุงกอล์ฟได้นะคะ จัดเต็มมากๆเลยค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ 3,590,000 บาทค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจองและออกรถภายใน 31 กรกฎาคมนี้นะคะ Europa Motor มอบส่วนลดให้เลยทันที 100,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 3,490,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าชอบรถ BMW X5 นะคะ คันใหญ่ๆ ออปชั่นครบๆ ใส่ของได้จัดเต็มนะคะ คันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW Plug-in Hybrid ที่นำมาให้ได้ชมกันนะคะ แต่บอกเลยว่าที่ Europa Motor ของเรามีรถให้เลือกกว่า 20 คันเลยค่ะ มีรถ BMW Plug-in Hybrid รุ่นไหนที่คุณผู้ชมสนใจกันอยู่ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Line Official @europamotor ค่ะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ